ช่วงที่ผมแบบเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆก็แล้วกันก็คือแบบโดนโกงโดนลูกน้องโกง
อืม
ขายของอ่ะค่าเช่าเรามันรันตลอดเวลาค่าเช่าเดือนเป็นแสนอ่ะทุกนาทีทุกชั่วโมงเนี่ยมันควรจะมีความหมายมันควรจะมียอดเข้ามาวันนั้นเนี่ยผมก็นั่งกดยอดหลังบ้านใน
มีความหมายเนาะ
POS อย่างเงี้ยเฮ้ยยอดมันไม่ขึ้นเลยวะ0 บาทนะ
อืม
ก็เลย ขับรถจากบ้านนะ
อืม
ไปที่ร้านเลยไปที่หน้าร้าน
อ่า
ไปดูปุ๊บปรากฏว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาปั๊บ แล้วก็เดินออกมาปุ๊บ ผมก็แบบกด refresh เหมือนเดิม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ยอดมันก็ไม่ขึ้นเว้ย